พี่น้อง เนี่ย แต่ดอกแบบนี้ แต่ดอกตุ่มๆ นี่เนาะ พี่น้อง ดอกตุ่มๆ นี่ แต่ดอกอันนี้บ่เอา แต่ว่าที่จริงแล้วจี่แจ่วแซ่บๆ ที่พี่น้อง แต่ยายภาดาบ่เอา นี่พี่น้อง เห็ดผึ้งหวานค่ะนี่ นี่ เห็ดอีหยังนี่พี่น้อง เบิ่งแน่ ดอกงามงามนะ ออกเต็มอยู่เลย พุ้นน่ะ ป๊าด พี่น้องเบิ่งแน่ ก็ว่ามันเห็ดปวกบ้านเฮาคักๆ เนาะ ออกบานทะเลทะเลเต็มอยู่พี่น้อง พี่น้อง เห็ดผึ้งกรอบ หน้าหนาว เห็ดหน้าหนาวพี่น้อง เห็ดตอออกเต็ม จูจูกีกีอยู่ ออกอ้อมตออยู่พี่น้อง มา หมานหมานเด้อ พุ้นน่ะพี่น้อง พุ้นเห็ดผึ้งหวาน มีหมู่บ่ ดอกเดียวเทะเลอยู่นี่ งามงามเบิ่งแน่พี่น้อง น่ะ ดอกบักใหญ่เบิ่งแน่พุ้นน่ะ เปิดโถ กำลังงามเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ เออ พุ้นน่ะ บ่ได้ขึ้นมาพี่ สวยเลือกได้เด้พี่น้องเอ้ย บ่เอาเด้ คันบ่สวย นั่นน่ะพี่น้อง สีเดียวกันกับใบไม้ล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่เห็นดอก เนี่ย เห็ดผึ้งเกาลัดพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ เบิ่งเครื่องเบิ่งเคียงพี่ดอกหนึ่ง สาวคนดีเพิ่นย่างกาย ดอกใหญ่คักพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็ดผึ้งจ้า พี่น้อง ป๊าด เห็ดกอพี่น้อง ดอกใหญ่คักแน่ พุ้นน่ะ โอ้ย แต่ดอกใหญ่ๆ มึงเนี่ย <coughs> พุ้นน่ะ โอ้โถ สี่ดอกห้าดอกพี่น้อง หมู่นี่แหม ไม้แตกอีกแล้ว พุ้นน่ะ ป๊าดที่โถ ดอกใหญ่คักพี่น้อง มึงเนี่ย มึงหมู่นี่จักดอก มึงก็ดู หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอกพี่น้องมึงเนี่ย ตอนซ้อนเนาะ ยายภาดาสิปาด ปาดขาเห็ดใส่ตาเด้อ ปาดขาเห็ดใส่ตาพี่น้องบัดนี้ ดอกใหญ่ๆ ข้างใน ซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดบ้านนี่นะกรอบดีๆ เด้พี่น้อง นี่ นั่นไง ดอกเห็ดแหม ตอนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปนึ่งกิน